สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำไข่เจียวใส่ไข่มดแดงนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีไข่ไก่ ไข่มดแดง น้ำมันมะพร้าว และผงปรุงรสหมูนะคะ ตอกไข่ไก่ใส่ลงไปในถ้วยผสมสามฟองค่ะ ใส่ไข่มดแดงลงไปหนึ่งร้อยกรัมค่ะ ใส่ผงปรุงรสหมูครึ่งช้อนค่ะ ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ตีไปเรื่อยๆจนผงปรุงรสละลายค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วใส่น้ำมันลงไปสามช้อนค่ะ เกลี่ยน้ำมันให้ทั่วกระทะนะคะ รอให้น้ำมันร้อนค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ รอให้ไข่ด้านหนึ่งสุกแล้วถึงจะกลับด้านไข่นะคะ เราดูนะคะว่าไข่ด้านอีกด้านหนึ่งสุกหรือยัง เสร็จแล้วก็กลับด้านไข่นะอีกฝั่งนะคะ ไข่เจียวที่เราเจียวสุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปจัดใส่จานค่ะ นำมาจัดใส่จานนะคะ แต่งหน้าด้วยผักชีนะคะ ถ้าใครมีพริกไทยก็โรยหน้าด้วยพริกไทยก็ได้นะคะ จะทานคู่กับซอสมะเขือเทศหรือว่าซอสพริกก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ ถ้าชอบแบบไหนก็ทานแบบนั้นนะคะ ไข่เจียวใส่ไข่มดแดงเสร็จแล้วนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งข้างบนด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามค่ะ